พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ดาโชเชริงโตบเกนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรภูฏานและนางตาชีโดมาภริยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเย่หวังชุกสมเด็จพระราชาธิบดีพระองค์ที่สี่แห่งราชอาณาจักรภูฏานระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และพระบรมวงศานุวงศ์ของประเทศไทยได้เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จเยือนราชอาณาจักรภูฏานหลายครั้งกับทั้งพระราชทานโครงการความช่วยเหลือด้านต่างๆอาทิด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนด้านการเกษตรด้านการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวภูฏาน ประเทศไทยและราชอาณาจักรภูฏานถือเป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดทั้งในระดับพระราชวงศ์รัฐบาลและประชาชนโดยประเทศไทยได้ให้ความช่วยเหลือด้านวิชาการและความร่วมมือเพื่อการพัฒนาขณะที่ราชอาณาจักรภูฏานให้ความสำคัญและชื่นชมความสำเร็จในการพัฒนาประเทศของประเทศไทยโดยเฉพาะการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปปรับใช้ในการพัฒนาประเทศของราชอาณาจักรภูฏานซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีความสุขมวลรวมประชาชาติของสมเด็จพระราชาธิบดีพระองค์ที่สี่แห่งราชอาณาจักรภูฏาน ปัจจุบันราชอาณาจักรภูฏานมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขคือสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกียววังชุกและมีดาโชเชริงโตบเกเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางโกโลเนอาปูหามิลาเคช มินทาอิโนกาโกโลเนเอกอัครราชทูตสาธารณสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ในการนี้นายสตีเฟนนิสานตะเสนานาเกคู่สมรสร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเจ้าหน้าที่และผู้แทนนักกีฬาทีมชาติไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานพระบรมราชวาทในโอกาสที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศส โอกาสนี้ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่เจ้าหน้าที่และนักกีฬาไทยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
การไปแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติ เช่นกีฬาโอลิมปิกนี้ นับว่าเป็นเกียรติ อย่างสูง ทั้งเป็นเกียรติแก่ประเทศและเป็นเกียรติแก่บุคคล กล่าวคือ การที่ประเทศไทยมีนักกีฬา ที่สามารถไปแข่งขัน ในกีฬา ที่ถือกันว่า เป็นนัดสำคัญที่สุดของโลก ก็นับ เป็นเกียรติแก่ประเทศ อย่างน่าภูมิใจ ส่วนเกียรติแก่บุคคลที่มาจากการ ที่แต่ละคน จะได้แสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์ ทั้งความสามารถทางกีฬา และการปฏิบัติงาน ที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของตน จึงขอให้ ทุกคนรักษาเกียรตินี้ไว้ และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ในการแข่งขันอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยน้ำใจนักกีฬาและความเป็น มิตรไมตรีต่อทุกคน ทุกชาติ เพื่อเชิดชูเกียรติภูมิของชาติไทย ให้เป็นที่ประจักษ์แก่นานาประเทศชาติ ต่อไป
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายจุนจิโอตะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดพร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้บริหารเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อพระราชทานแก่โครงการพระราชดำริต่างๆตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกลินสารสินประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนำนายโนริอากิเยมาชิตะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถตู้เพื่อส่งใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอัศวินเตชะเจริญวิกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่และนางฐาปณีเตชะเจริญวิกุลกรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสกลุ่ม บี เจ ซี Big C และคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เกาะซุโอมาเลนะกรุงเฮลซิงกิสาธารณรัฐฟินแลนด์
วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฟินแลนด์ ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย สี่ ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าเรือ ลือไปกินไลตุรี เพื่อประทับเรือยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปเกาะซัวมาลินนา อยู่ในทะเลบอลติก ประชากรประมาณ แปดร้อยห้าสิบ คน เป็นที่พักอาศัย สถานที่ทำงาน และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์ อาทิ พิพิธภัณฑ์ซัวมาลินา จะแสดงประวัติและความเป็นมาของป้อมปราการซัวมาลินา ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก เมื่อปีคศ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ปีเดียวกับที่เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวารของประเทศไทย ได้จดทะเบียนมรดกโลกทางวัฒนธรรม โดยยูเนสโกเช่นกัน ช่วงที่ฟินแลนด์อยู่ภายใต้การปกครองของสวีเดน สวีเดนได้สร้างป้อมปราการซัวมาลินา ขึ้นปีคศ หนึ่งเจ็ดสี่แปด เพื่อป้องกันภัยจากจักรวรรดิรัสเซีย ใช้เป็นฐานทัพเรือในสงครามจักรวรรดิรัสเซีย ราชอาณาจักรสวีเดน ระหว่างคศ หนึ่งเจ็ดแปดแปด ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ สวีเดนแพ้สงคราม ทำให้จักรวรรดิรัสเซีย ยึดครองป้อมปราการนี้เป็นฐานทัพทหารสำคัญของจักรวรรดิรัสเซียในบริเวณนี้ เพราะมีภูมิศาสตร์ที่ดี เสริมสร้างความมั่นคงทางทะเล ป้องกันผู้บุกรุกที่จะเข้าสู่แผ่นดิน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกองทัพเรือของพระเจ้าปีเตอร์มหาราชใช้ป้อมปราการนี้เพื่อปกป้องเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก หลังจากที่ฟินแลนด์ได้ประกาศเอกราชเมื่อปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ฟินแลนด์ใช้ป้อมปราการนี้เป็นค่ายกักกันนักโทษมากถึง แปดพัน คนจากสงครามกลางเมือง ปีต่อมาได้เปลี่ยนชื่อป้อมปราการเป็นชื่อซัวมาลินนาหรือ Castle of Finland เพื่อแสดงถึงความเป็นเอกราชของสาธารณรัฐฟินแลนด์ ปัจจุบันมีเรือดำน้ำปลดประจำการอยู่หนึ่งลำ เป็นเรือดำน้ำลำแรกและลำเดียวของประเทศ มีอู่ต่อเรือขนาดใหญ่ สร้างเรือในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเรื่อยมาจนถึงปี หนึ่งเก้าแปดห้า เป็นอู่แห้ง เมื่อต้องการให้เรือเข้าจะเปิดประตูน้ำ สมัยก่อนใช้กังหันน้ำในการส่งน้ำเข้ามา เรือก็สามารถเข้ามาได้ เมื่อเรือเข้ามาถึงจุดที่ต้องการแล้วจะปิดประตูน้ำ น้ำออกจนกระทั่งอู่แห้ง จึงเริ่มงานซ่อมบำรุง เกาะนี้เหมือนเมืองขนาดเล็ก มีสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับ ทั้งที่พัก โบสถ์ สวน และแปลงเกษตร เกาะซัวมาลินนา มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ทำให้ต้องศึกษาค้นคว้าข้อมูล และวิจัยเพื่อนำมาอนุรักษ์และพัฒนาเกาะ ไม่ใช่แค่การก่อสร้างให้คงสภาพตามเดิม แต่ต้องให้ใกล้เคียงกับของเดิมที่สุด งานวิจัยทำให้ทราบถึงวัสดุที่ใช้ งานวิศวกรรมโครงสร้าง ผลกระทบจากสภาพภูมิอากาศ เส้นทางคมนาคมในเกาะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้การอนุรักษ์ยั่งยืน และเป็นประโยชน์ให้คนศึกษาต่อไป ทำให้เกาะซัวมาลินนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง เป็นที่นิยม มีนักท่องเที่ยวมาชมประมาณล้านคนต่อปี เป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์การออกแบบ ตั้งขึ้นปีคศหนึ่งแปดเจ็ดสาม เป็นที่เก็บรวบรวมงานวิจัยและเอกสารด้านการออกแบบกว่า สองแสน ชิ้น มีวัตถุภาพวาดและรูปภาพ รวมถึงคลังข้อมูลของนักออกแบบมากกว่าพันคน พิพิธภัณฑ์การออกแบบนี้สะท้อนถึงอิทธิพลของการออกแบบในทุกๆด้านของการใช้ชีวิตทั้งสังคม วัฒนธรรม และอุตสาหกรรมของประเทศฟินแลนด์ แสดงให้เห็นว่าการออกแบบมีประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เริ่มตั้งแต่เสื้อผ้าของใช้ธรรมดา เมื่อมีการออกแบบที่ดี ประโยชน์ใช้สอยจะมากขึ้น มีคุณค่าผ่านการออกแบบ พิพิธภัณฑ์จัดแสดงสองส่วน คือนิทรรศการถาวร อาทิ นิทรรศการยูโทเปียนาว แสดงผลงานที่โดดเด่นจากยุคทองของการออกแบบของฟินแลนด์ ในช่วงคศหนึ่งเก้าห้าศูนย์ ได้แก่โทรศัพท์มือถือโนเกีย และเกม Angry Bird กรรไกรฟิสกัส นายโอลฟ แบ็กสตรมออกแบบกรรไกรคู่มีด้ามจับพลาสติก เขาทำต้นแบบด้วยไม้ ทดลองทำใบมีด ความถนัดซ้ายและขวา ผลจากการทดลองฟิสกัส ปฏิวัติตลาดกรรไกรระดับโลก ด้วยการออกแบบกรรไกรตามหลักสรีรศาสตร์ และมีสีส้มเป็นเอกลักษณ์รู้จักไปทั่วโลก และการจัดแสดงประวัติศาสตร์การออกแบบและวิวัฒนาการของอุตสาหกรรมศิลปะในฟินแลนด์ รวบรวมได้จากบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการออกแบบวัสดุของฟินแลนด์ เช่น เสื้อผ้าและแฟชั่นจากมารีเมโกะ เครื่องกระเบื้องจากอาเรเบีย เครื่องแก้วจากอิตาลา นิทรรศการนี้บอกเล่าเรื่องบทบาทสำคัญของการออกแบบที่เกิดขึ้นในสาธารณรัฐฟินแลนด์ นำเสนอประวัติความเป็นมาของการออกแบบในเรื่องเล่าที่มีชีวิต ใช้แอปพลิเคชันและสื่อดิจิทัล ช่วยแสดงวัตถุที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทำให้เข้าถึงข้อมูลได้มากกว่าเดิม ส่วนการจัดแสดงนิทรรศการหมุนเวียนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ เป็นนิทรรศการเรื่องการดูแลรักษาและซ่อมแซม แสดงผลงานศิลปะของศิลปิน เน้นคุณค่าของการซ่อมแซมและบำรุงรักษา และผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของกาลเวลาต่อสถาปัตยกรรมและการออกแบบ แสดงให้เห็นว่าสิ่งของทุกชิ้นสามารถรักษา ซ่อม และนำกลับมาใช้ได้อีก การออกแบบของฟินแลนด์มีจุดเด่นสะท้อนถึงคุณค่าของการออกแบบได้อย่างชัดเจน เรียบง่ายและทันสมัย เน้นการใช้งานที่สะดวกและมีประสิทธิภาพ ความทนทานและคุณภาพสูง ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้จริง ถึงจะมีราคาที่สูงแต่คุณภาพที่ดี ทำให้ผลิตภัณฑ์ของฟินแลนด์มีเอกลักษณ์และเป็นที่ต้องการของตลาด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปโบสถ์เตมเปลีอัลกิโอ สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเฮลซิงกิ คนส่วนใหญ่รู้จักในชื่อ Rock Church เป็นโบสถ์หินหรือที่ชาวฟินแลนด์นิยมเรียกว่าโบสถ์แห่งความรัก สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งเก้าหกแปด ใช้เวลาก่อสร้างหนึ่งปี มีสถาปัตยกรรมโดดเด่นคล้ายจานบิน สร้างโดยการระเบิดชั้นหินธรรมชาติของเนินเขาแกรนิตขนาดใหญ่ เป็นศาสนสถานที่มีความสวยงาม พี่น้องสถาปนิกชาวฟินแลนด์เป็นผู้ออกแบบ หากมองจากภายนอกจะเห็นเฉพาะส่วนที่เป็นหลังคาทรงโดม ภายในโบสถ์ตกแต่งเรียบง่าย มีเอกลักษณ์ ใช้วัสดุธรรมชาติ และวัสดุสมัยใหม่ ผสมผสานได้อย่างกลมกลืน กำแพงหินให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในถ้ำธรรมชาติ หลังคาทำด้วยลวดทองแดง ขดเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ถัดลงมาจากโดม มีช่องโปร่งแสงคล้ายบานหน้าต่างรวม หนึ่งร้อยแปดสิบ ช่อง ออกแบบให้แสงธรรมชาติลอดผ่านได้ ที่นั่งออกแบบคล้ายห้องประชุมขนาดใหญ่ โบสถ์แห่งนี้ใช้แสดงคอนเสิร์ต แสดงงานศิลปะ เนื่องจากมีระบบเสียงที่ดีจากผนังหินภายในโบสถ์ โบสถ์เตมเปลีอัลกิโอไม่ใช่แค่สถานที่สำหรับทำพิธีทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นศูนย์รวมจิตใจที่เชื่อมโยงวัฒนธรรม และเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของชาวฟินแลนด์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงเฮลซิงกิ สาธารณรัฐฟินแลนด์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ในการทรงบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชนษา เก้าสิบเจ็ด ปี สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีวันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ในการทรงบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชนษา เก้าสิบเจ็ด ปี วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาสถูปบรรจุพระนามพระบูรพาจารย์ พระราชาคณะสิบรูปสวดมาติกาทรงทอดพระไตรพระสงฆ์สิบรูปสดับปกรณ์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นพระเถระผู้เจริญยิ่งด้วยพรรษายุการสมบูรณ์ด้วยศีลสมาจารวัตรทรงมั่นคงในเนกขมมะปฏิบัติทั้งคันธธุระและวิปัสสนาธุระทรงดำรงมั่นในไตรสิกขามิเสื่อมถอยมีพระจริยาสำรวมเรียบร้อยและทรงเป็นที่เคารพสักการะทั่วสังฆมณฑลตลอดจนประชาชน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญเครื่องราชสักการะพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประกอบด้วยธูปเทียนแพน้ำสงพานพุ่มดอกบัวและพระไตรไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญผ่านพุ่มดอกบัวและพระไตรไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกด้วย ต่อจากนั้นสมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะยี่สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์เมื่อถึงบททำน้ำพระพุทธมนต์พันโทหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนทรงจุดเทียนที่ครอบน้ำพระพุทธมนต์และทรงประเคนครอบน้ำพระพุทธมนต์แด่ประธานสงฆ์เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบพันโทหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสำหรับภัตตาหารนอกนั้นให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ประเคนตามลำดับ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอัมพรอัมพโรมีพระนามเดิมว่าอัมพรประสัทพงศ์ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่จังหวัดราชบุรีโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ และเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรกในรัชกาลที่สิบ และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานถวายพัดแฉกงาพิเศษประดับพลอยเป็นราชสักการะและพระเกียรติยศพิเศษ นับเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เจ็ดและสมเด็จพระสังฆราชจากสามัญชนมิใช่พระราชวงศ์พระองค์ที่สามที่ทรงได้รับพระเกียรติยศอย่างสูงในประวัติศาสตร์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์